ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด มี เจ็ด ข้อนี้ไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาท ดูเลยคุณได้ไหม ล่าสุดในวันที่ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นี้ใครที่มี เจ็ด ข้อนี้คุณไม่ได้เงิน หนึ่งพัน บาทครับ มาดูไปพร้อมกันทีละข้อเลย ง่ายๆเลยก็คือดูไปทั้งคลิปนี้เนี่ย ถ้า เจ็ด ข้อนี้ คุณมีก็จะไม่ได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วไม่มีคุณได้เงิน หนึ่งพัน บาทแน่นอนครับ มาดูไปพร้อมกันเลย มาเริ่มกันทีละข้อนะครับ เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งครับก็คืออายุต่ำกว่า หกสิบ ปี ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี ในที่นี้ก็หมายความว่าคุณไม่ใช่ผู้สูงอายุ คุณก็จะไม่ได้เงินนั่นเอง ผู้สูงอายุก็คือ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้เงินครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สองครับ คุณต้องไม่เคยลงทะเบียนหรือไม่ผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุมาก่อน คุณเป็นคนที่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณไม่เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ คุณเพิ่งรู้จักเบี้ยผู้สูงอายุเป็นครั้งแรกก็คือในคลิปนี้เลย แสดงว่าคุณไม่เคยลงทะเบียนครับ คุณจะไม่ได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนแล้ว คุณรู้จักเบี้ยผู้สูงอายุ คุณไปลงทะเบียนแล้ว ตรงนี้สบายใจได้ครับ คุณ ได้เงินครับ นี่คือข้อที่สอง ผ่านไปสองข้อแล้วนะ ก็คือมีเจ็ดข้อนี้นะครับ ต่อไป ถ้ามีเจ็ดข้อนี้ไม่ได้เงินนะ ต้องไม่มีถึงจะได้เงิน ข้อหนึ่งข้อสองคุณไม่มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็รอดไปนะครับ โอเค ต่อไปข้อที่สาม คุณไม่มีหรือเปล่า ก็คือไม่เคยรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อน คุณไม่มีข้อนี้หรือเปล่า หมายความว่าคุณเนี่ยเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือเปล่า ถ้าเกิดบอกคุณบอกว่าคุณเคยได้เงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนอ่ะ คุณจะได้รับเงินในเดือนมกราคมด้วยครับ แต่ถ้าไม่เคยได้รับเงินมาก่อนก็จะไม่ได้ เป็นไปได้แบบนั้นครับ นี่ข้อสาม ต่อไปข้อที่สี่ครับ บัญชีธนาคารที่คุณมีไว้ รับเงินของผู้สูงอายุเนี่ย ของท่านนั้นนะครับ มีการปิดใช้งานไป ทำให้เงินเนี่ยโอนเข้าไม่ได้ บัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐถูกปิดใช้งานไปแล้ว หรือว่ามีการเผลอปิดบัญชีไปโดยไม่ได้ตั้งใจ คุณจำได้ไหมตอนที่คุณไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุตอนนั้นเนี่ยคุณ ได้เอาบัญชีธนาคารอะไรให้กับภาครัฐเอาไว้ครับ บัญชีนั้นยังคงเปิดใช้งานอยู่หรือเปล่า บัญชีนั้นยังคงมีการโอนเงินเข้าอย่างสม่ำเสมอไหม ถ้าเกิดว่าบัญชีนั้นมีการโอนเงินเข้าอย่างสม่ำเสมอ แล้วไม่ไปเผลอปิด บัญชีโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ย เงินก็จะสามารถโอนให้คุณได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการปิดบัญชีไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่ปิดบัญชีไปแล้ว การที่คุณปิดบัญชีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้เงิน จากภาครัฐไม่สามารถโอนเงินเข้าคุณได้ครับ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ก็คือบัญชีธนาคารคุณปิดเนี่ยก็จะไม่ได้เงิน ต้องบัญชีธนาคารเปิดเพื่อจะพร้อมรับเงินครับ นี่คือข้อที่สี่ ต่อไปข้อที่ห้าครับ ผู้ที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยไม่มีชีวิตอยู่แล้ว หรือว่ามีการเสียชีวิตไป แล้วนะครับถ้ามีการเสียชีวิตเนี่ยก็จะไม่ได้เงินนะครับแต่ถ้าหากว่ามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ได้เงินนะตรงนี้เผื่อคุณอาจจะดูเผื่อ ผู้สูงอายุที่อยู่ในละแวกหมู่บ้านของคุณนะครับอาจจะมีคนมาถามคุณอ่ะคุณก็ดูเผื่อเขาถ้าเขาไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ได้เงินและก็ยังให้กับคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นครับดังนั้น ถ้าเกิดว่ามีข้อนี้ก็ไม่ได้เงินถ้าไม่มีข้อนี้ครับมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันได้เงินครับ มีข้อห้า ต่อไปข้อที่หกครับอายุต่ำกว่าเก้าสิบปี ถ้าหากว่าอายุต่ำกว่าเก้าสิบปีครับจะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ก็จะได้รับหากว่าอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับจะจะได้เป็นผู้สูงอายุแต่หากว่าจะได้ต่ำกว่าเก้าสิบปีเนี่ย ก็จะได้แต่ไม่ได้ถึง หนึ่งพัน นะครับคนที่ได้ หนึ่งพัน เนี่ยมีเพียงเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับเพราะว่าจำนวนเงินที่ได้ ได้ตามขั้นบันไดได้ตามอายุครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอายุไม่ถึงเก้าสิบปีต่ำกว่าเก้าสิบปีเนี่ยก็จะไม่ได้เงิน หนึ่งพัน แต่ถ้าหากว่า เก้าสิบปีขึ้นไปก็จะได้เงิน หนึ่งพัน นั่นเองครับ ดังนั้นถ้ามีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินเพราะอายุต่ำกว่าเก้าสิบปี แต่หากว่าคุณบอกว่าคุณไม่มีข้อนี้เลย คุณเนี่ยอายุเก้าสิบปีแล้วเก้าสิบห้าปีแล้วก็ได้ หนึ่งพัน บาทครับ รายละเอียดการได้เงินเนี่ยจะเป็นไปตามนี้เลยก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับจะเริ่มตั้งแต่ อายุหกสิบเป็นต้นไปนะครับหกสิบ หกสิบเก้าปีเนี่ยจะได้จะได้หกร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าปีรัฐจะให้เจ็ดร้อย แปดสิบ แปดสิบเก้าปีรัฐจะให้แปดร้อยนะครับ แล้วก็เก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับ รัฐถึงจะให้คุณ ในจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองครับ ดังนั้น ก็ชัดเจนนะฮะคนที่มีอายุ เก้าสิบปี เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ไล่ไปเรื่อยเป็นหนึ่งร้อยไปหนึ่งร้อยกว่าๆเลยนะครับ ก็เท่านั้นครับที่จะได้ หนึ่งพัน บาทหากต่ำกว่านั้นก็จะได้ตามขั้นบันไดไปเช่นอายุเพิ่งได้เริ่มต้นเลยคือหกสิบปีก็ได้หกร้อย อย่างเจ็ดสิบก็ยังเจ็ดร้อยนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างให้แบบนี้ละกัน ตัวอย่างการได้เงินจะเป็นแบบนี้นะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งพัน ก่อนเลยนะครับอย่างหนึ่งร้อยสี่ปีเนี่ยได้ หนึ่งพัน นะเก้าสิบแปดปีเงี้ยได้ หนึ่งพัน เก้าสิบสอง ปีได้ หนึ่งพัน แปดสิบแปด ปีอย่างเงี้ยอันนี้คือยังไม่ถึงเก้าสิบคือได้แปดร้อย แปดสิบสาม ปีก็ได้แปดร้อย อายุไม่ถึงแปดสิบ เจ็ดสิบเก้าปุ๊บ ยังไม่ถึงแปดสิบนะก็ได้เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเจ็ดร้อย เจ็ดสิบ ปีเจ็ดร้อย หกสิบห้า ปีหกร้อย หกสิบ ปีหกร้อยนะครับจะเป็นไปตามเรทนี้นะสำหรับ เดือนมกรานะแต่ตอนนี้เนี่ยก็มีการกระแสที่ทางข่าวนะว่าจะปรับ ให้มากขึ้นนะอย่างเก้าสิบปีเนี่ยก็จะได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เลยอันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาบอกกันนะครับว่าได้ในเดือนไหนกันถ้ามีการปรับและอนุมัติจริงนะครับ แต่ให้เข้าใจว่าอ่ะสำหรับมกรา วันที่สิบเนี่ย ก็ยังคงเป็นเรทนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่ก็คือตัวอย่างแบบนี้ครับ นี่คือข้อที่หกครับถ้าหากว่ามีข้อนี้อายุต่ำกว่าเก้าสิบปีก็จะไม่ได้ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าหกสิบปีขึ้นไปก็จะได้ไปตามขั้นบันไดที่เล่าให้ฟังครับ และก็ข้อที่เจ็ดครับหากว่าในวันที่สิบ มกราคม หกเจ็ดนะครับพอถึงวันปุ๊บเนี่ยคุณได้เงินเข้า นะเงินที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เข้ามาในจำนวนที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทครับเป็นเพราะสาเหตุเดียวเลยเพราะว่าคุณอายุไม่ถึงเก้าสิบปีนั่นเอง นะเพราะว่าเก้าสิบปีขึ้นไปเท่านั้นครับที่ได้ หนึ่งพัน บาท นะครับดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ได้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทในวันที่สิบมกราคมก็แสดงว่าเช่นได้หกร้อยก็แสดงว่าคุณยังอายุหกสิบ ถึงหกสิบเก้านะครับ นะ หากได้เจ็ดร้อยเนี่ยก็เป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าหากได้แปดร้อยก็แปดสิบถึงแปดสิบเก้าแต่หากว่าได้ หนึ่งพัน ก็แสดงว่าเก้าสิบปีขึ้นไปแล้วนั่นเองครับนี่จะเป็นแบบนี้เลย ดังนั้นถ้ามีข้อนี้เงินเข้าต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทก็แสดงว่า คุณไม่ได้เงิน หนึ่งพัน แต่ถ้าหากว่าไม่มีข้อนี้ครับคุณอายุคือคุณเงินเข้า หนึ่งพัน บาทก็แสดงว่าคุณเนี่ยเก้าสิบปีขึ้นไป อันนี้เป็นการย้ำ confirm ให้กับทุกท่านให้เห็นภาพมากขึ้นครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการได้รับเงินนะครับก็คือทั้งเจ็ดข้อนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณมีคุณจะไม่ได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีครับและเป็นไปตามที่เงื่อนไขที่ผมได้เล่าแต่ละข้อเนี่ยคุณก็จะได้เงินโดยเงินจะทำการโอนให้คุณครับในบัญชีที่คุณให้ไว้กับทางภาครัฐ ตอนลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณเอาบัญชีธนาคารไหนให้กับรัฐเงินจะโอนเข้าสู่บัญชีธนาคารนั้น เงินจะโอนในเดือนมกราคมสองห้าหกแปดครับในวันศุกร์ที่สิบ มกราคมสองห้าหกแปดเงินสามารถกดเป็นเงินสดครับได้จำนวนคนไม่เท่ากันจำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้ตามขั้นบันไดตามที่ผมได้เล่าให้ฟังไปครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่นำฝากทุกท่านนะและยังมีเงินอีกที่ได้นะครับในเดือน ในส่วนของกลุ่มตรงนี้นะครับยังมีได้เพิ่มอีกเยอะเลยก็สามารถดูได้หลังวิดีโอนี้